ถ้าพูดถึงเรื่องงัวประกวดเนี่ยถ้าสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ งัวประกวดเนี่ยมีความจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องทำต่อผมมองว่ามีความจำเป็นครับหนึ่งเราไม่สามารถหยุดพัฒนาได้ สอง การประชาสัมพันธ์ฟาร์มก็ยังต้องทำต่อ สาม เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าภายในฟาร์ม ยังไงก็ต้องจำเป็นต้องทำแต่ เราสามารถลดปริมาณจำนวนตัวงัวที่ทำได้ ให้ ทางลูกค้าเนี่ย ให้เฉพาะตัวลูกค้าหรือตัวผู้ประกอบการของแต่ละฟาร์มเนี่ย คัดเฉพาะตัวที่สมควรทำเพื่อให้เป็นการลดอัตราการค่าใช้จ่ายในการทำงัวประกวดด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติธราพายวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อกันนะครับเจ้าของ J Plus Jasmine Land ครับและ J Plus Jasmine Cattle Service ครับฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ จุดเริ่มต้นของ J Plus Jasmine Land นะครับตอนผมเรียนปวชครับผมลงสาขาพืชศาสตร์แล้วอาจารย์คณะสัตวศาสตร์พาผมไปเลี้ยงงัวที่คอกงัวชัยนาทแล้วมันก็เลยกลายเป็นแรงจุดประกายผม ผมก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ปิยพงศ์นะครับที่อยู่นครสวรรค์เนี่ยเขาก็เลยได้สอนเราเรื่องวิธีการเลี้ยงงัวพอเรามีความรู้องค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่งไปหาพี่ออฟ บี พี Cattle เพื่อเรามีความรู้ในการประกอบทำการทำฟาร์มพอเราจบจากพี่ออฟ บี พี Cattle เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาแบบจะทำฟาร์มนะครับแบบจริงๆจังๆแล้วก็ไปซื้องัวตัวแรกเป็นลูกผสมพอเลี้ยงลูกผสมไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยประสบผลสำเร็จมันมันต่างกันผมก็เลยได้มีโอกาสไปซื้องัวจากที่อาจารย์สำริดอินเฉลียวครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีด้วยก็เลยทำให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของการเลี้ยงเลือดร้อยครับ แล้วก็เรา ได้มีโอกาสได้ใช้แม่พันธุ์ของ พี แอล เพื่อเป็นสารตั้งต้นตอนช่วงนั้นเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเนี่ยจนกว่าจะเปิดเป็นฟาร์มเนี่ยใช้ระยะเวลาหลายปีครับแล้วก็ได้พิสูจน์ผลงานตัวเองครั้งแรกที่ เอ็ม ที บี Mountain Land ที่เชียงใหม่ครับแล้วก็ออกจาก เอ็ม ที บี เนี่ยกลับมาตั้งฟาร์มที่สุพรรณบุรีครับนอกจากเรา เลี้ยงวัวเนี่ยเราก็ยังให้บริการเกี่ยวกับการรับทำท้องแล้วก็งัวประกวดด้วยเพื่อส่งเข้าสู่สนามสากลครับ ความสำคัญของการฝึกงัวประกวดนะครับ หนึ่ง เพื่อง่ายต่อการจัดการ สอง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงัว สาม เพื่อการพัฒนาการปรับปรุงสายพันธุ์ ในข้อนี้ให้ตรงกับการหลักพัฒนาของการปรับปรุงสายพันธุ์เนี่ยคือการที่เราผลิตแล้วสามารถส่งเข้าไปในสนามสากลเพื่อให้กรรมการเขาตัดสินและเป็นข้อวินิจฉัยของการปรับปรุงพันธุ์ สี่ เป็นการโปรโมทฟาร์ม คือในการทำงัวหนีไม่พ้นครับเรื่องการประชาสัมพันธ์ฟาร์ม ข้อห้านะครับ มันการจัดการง่ายขึ้นเพื่อผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยในการจัดการเนี่ยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุภายในฟาร์ม ในการพัฒนาทางสายพันธุ์ของจัสมินเนี่ยมีสไตล์ในการพัฒนาเนี่ยหนึ่งเราค่อนข้างพยายามใช้แม่พันธุ์ฐานผลิตเหล่ากอเดียวกัน เพื่อในการพัฒนาการปรับปรุงพันธุ์จะได้ง่ายขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นครับ หลักของจัสมินเนี่ยอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยใช้พันธุกรรมของ บี เอฟ สองศูนย์หนึ่งทับเก้า ที่เป็นแม่หลักในการพัฒนาสายพันธุ์เป็นหลักๆ เวลาบีดพัฒนาไปก็จะไปตามกลไกของเป็นลูกเป็นชั้นเป็นชั้นอะไรเงี้ยมันมันจะไม่แตกแขนงไปเยอะครับ แล้วก็สไตล์งัวของจัสมินเนี่ยสไตล์ลึกไม่ใหญ่ยาว เป็นทรงโมเดิร์นบราห์มันสมัยใหม่ครับ เน้นลึกแล้วก็ยาวครับทำไมเราถึง บีดสไตล์โมเดิร์นบราห์มันหนึ่งเลี้ยงง่ายเต็มเร็ว แล้วก็เนื้อเยอะเพื่อให้ตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมเนื้อมากขึ้น ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยงัวจะมีโครงสร้างใหญ่ แล้วก็เนื้อไม่เท่าไหร่ในการบรรจุในการปริมาณการแลกอาหารเนี่ยพวกนี้จะลงโครงสร้างซะก่อนครับ มีคนถามผมว่างัวพันธุ์อเมริกันบราห์มันเนี่ยที่เราทำฟาร์มเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ไหมสำหรับผมก็คือสามารถเลี้ยงได้ครับรายเดือน รายวันรายปีรายวันเนี่ยเกิดจากการที่เราออกเคสก็เลยมีรายได้หมุนวนเป็นรายวันรายเดือนสำหรับผมเนี่ยคือเรารับจ้างฝึกพวกงัวประกวดด้วยแล้วก็รับทำท้องด้วยมันจะเป็นรายเดือนส่วนรายปีเนี่ยเป็นการขายผลิตภัณฑ์ภายในฟาร์มออกทุกปีในเงื่อนไขของพวกนี้หนึ่งความซื่อสัตย์ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ สอง ความขยันครับแล้วก็วินัยความรับผิดชอบนี่ต้องครบสำหรับผมนะแต่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ให้คนเลี้ยงงัวนะช่วงนั้นนี้เราก็ต้องค่อยประคองกันแต่ผมว่าถ้าเราเลี้ยงเขาได้เนี่ยเขาก็ต้องอยู่อยู่กับเราได้